พอมีอยู่ มีหลายปลาอยู่ด้วยล่ะปลานิ่นปลาในปลารด ปลาเข็ง หลายปลาเลย พอได้อยู่
ไออิน
เอออืม
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
ใส่ว่าเป็กเดียว
ที่แรกก็ว่าเป๊กเดียวแล้วแต่ว่ามันบ่รู้สึกไงเป๊กเดียวไอ้ก็เลยกินอีกเป๊กใหญ่เนาะ ไปโอนไหลเลยตัวนี้
มีหนอนน้ำนี่ ปาดหนอนตัวบักใหญ่แล้วนี่ เอ้า ไม่ใส่อ่ะ
โอ๊ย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 
โอ้ เสียงหมาอยู่ใส่ห้องอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย ทำไมลอง
ไอ้ทำอะไรนี่นะฮะ
เอาแล้วทำไมลองอ่ะมาเห็นอย่างล่ะฮะ
เอาก็ทำมาลงว่าจะไปดูควายอ่ะเห็นไอ้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนะก็ว่าจะเดินมาถาม
กะมาขุดหาแมงจิโปมนี่ล่ะพอดีว่าอีแม่แล้วแกงหน่อไม้อ่ะแล้วก็เลยให้มาหาแมงจิโปม
นะ เออแล้วว่าแต่ไอ้มาคุยคนเดียวนี่
บล่ะกะมาน้ำเอื่อยไม้แล้วก็พี่อ้ายนี่ล่ะแต่ว่าไปคนละทางน่ะ
เอองั้นเดี๋ยวทำมาลงช่วยคุดไหมเรา
อีหลีตี้
แม่เอง
จังสั้นเดี๋ยวอ้ายอ่ะเป็นคนคูดเดอร์แล้วก็ทำมาลงอ่ะหาแย่หู้โอเคบอ
โอเคได้เลยทำมาลงนี่คุดเก่งอยู่แล้วเรื่องฝีมือคุดจิโปมนี่นะเออ หาก่อนหาก่อน
นี่ทำมาลง
เอ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
อเลยเลย เอ้ยหมาข้างนอกเอาใส่ขวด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 
เฮ้ยนี่ทำมาลองทำมาลองนี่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 
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอย่างน่ะ
อันนี้มันไม่แม่นอันนี้มันไส้เดือน
เอ้ยนั่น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 หัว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 
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ๊
ดึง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 
ดึง ว้า มันไม่ใช่แมงจีปอมนี่นะ
ทำมาลองแล้วทำมาลองออกตะแคบขึ้นมาให้ยังอ่ะ
อ้าวแล้วใครไม่รู้นะหัวมันคือกันล่ะไอ้คือไม่บอกเราเฮ้ย
ทำมาลองล่ะมันมีฝีมืออ่ะ
โอ้ แต่มันต่อขึ้นมาใครจะรับผิดชอบนี่นะ
ก็ตายโลดซะ
เอ้า ไม่เป็นห่วงนี่
บอ ทำมาลองอ่ะฝีมือบดีเลยอ่ะ
ไปเลย
อืมไปใส่แล้วว่ะ เห็นบ่น่ะเสียเลยน่ะ
ไปไปพามาฝากนี่แหละฝากนี่มันน่าสิมี แมงหลายอยู่มะเหมือนทาง
ห่วยกระถามีอะไรเป็นหยัง
โดดน้ำซะ
เออไออิน
ฮะ
น้องไอไปทางไหนฮึ
ไอ้บ่เห็นลังไวๆไปทางไอ้หน้าตาเขาดินมูนะ
อืม
น่าจะไปพูดละ เออ ไม่ คือแมงจีโปมเขาก็ได้พอกินแล้ว เขาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว เปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศอีหยัง
โอ้ยจะสิคือจะแซ่บเอากับแบบ ตัวต่อตัวเสื้อผ้าบอกเกี่ยวไง
อืมไออินน่ะ อายคนเขา ว่าแต่ก็ไปติละปะ มองไหนล่ะ
เอา
อิน
ไว้อะ
อินเอ้ย อินเอ้ย
ค่อยอยู่พี่อันนั้นเมียค่อยโอ้ยรูปอยู่หันแล้ว
ข่อยนึกว่าแม่นเจ้าอยู่ทางพี่มึงหันนี่ว่าเห็นแวบๆอยู่ทางพี่เนาะ
โอ้ย
เออกูดีเลยพ่อมึงอ่ะ
เป็นยัง
กูว่าสิไปยกเสาเถียงมา
เออ
เลยว่าสิให้มึงไปซอยแหน่
โอ้ยมาให้ซ้อยอย่างตอนนี้วะ
ไปซอยกูแหน่เดี๋ยวยามแลงสิเลี้ยงเราดอก
เออบ่ไว้
เออ
ฉันเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเอาไว้มือหลังเนาะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอานี่ไปให้แม่นะเดี๋ยวอีแม่เพิ่นสิท่านะอ่าฝากนะไปไปไป
โอ้ย ไออิน
เดี๋ยวไปยก
อย่ากินหลายเด้อเรานะ
โอ้ยบ่หลายดอกเป๊กเดียวพอกินข้าวแซ่บ ไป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 
ไปนี่ฝากไปเก็บอยู่เฮียนน้ำนะ
เอา อืม
อุ้ย อิหยังนี่ อุ้ยหรือเสียอารมณ์ ให้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศ เซ็ง เอาไอเด็ดผัก
อีแม่
เออ
เฮ็ดแซ่บๆเด้อมื้อนี้อ่ะแมงจิโปมนี่หายากเด้นั่น
เออ รับรองได้เลยฝีมือของแม่สูนะอืมขนาดรับตาซิมินะยังแซ่บค่ะเอาว่าแต่พวกสูตรเด็ดผักแล้วยังมามาเอามาใส่หม้อเลยแล้วค่ะ
เอาซ้ำนี่เนาะ
เออเออสำนี้แหละ
นี่ข่อยสิได้กินแมงจีโปมแล้ว
เออถ่ายจากมืดเด้อใกล้สิสุกแล้วแหละอีหล่ะ
ว้าย
เอาเอาใส่สำเนี่ยหอมละพอแล้ว
ห่วยห่วย
อืม
ไออิน
เอออืม
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
ใส่ว่าเป็กเดียว
ที่แรกก็ว่าเป๊กเดียวแล้วแต่ว่ามันบ่รู้สึกไงเป๊กเดียวไอ้ก็เลยกินอีกเป๊กใหญ่เนาะ ไปโอนไหลเลยตอนนี้ตอนนี้ก็ตาเขียดก็เล่นขี้เจ้าของ
เอาอิน มึงเอาสุ่มฟืนใส่ในหม้อให้กูด้วยนะ
มาฮอดกับใส่แล้วเนาะไม่เท่านะ
ใส่ตัวว่ามีเวียกมีงานหากินแต่เหล้า
ว้าย
บักอิน
ยัง
มึงไม่ต้องนั่ง ลุกขึ้นมานี่
ยังอีก โอ้ยเมียก็ได้เนาะ ใส่แท้เลย โอ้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 
ว้าย น้องไม้กูไม่ได้สเต็กซ้ำ
โอ้ แม่จะป้อมข่อยอ่ะบ่ได้กินจ้อย
อ๋อนี่นี่นี่ยังยัง
บักอิน
ยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
บักอินมานี่
เออ
ลูกมานี่
ไปบ่ได้แล้วเมาครับ
มึงลูกมานี่
โอ้ย
ตายมึงบัดนี้
แม่บอกว่า
โอ้บ่ได้สิแตกซะเนาะแกงหน่อไม้ติ
ว่าไป ไปก็เดี๋ยวสนะ
มึงสิไปใส่ บักอิน
ปอบเอ้ย
บักไอ้
โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าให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 ้ อย่าให้ ยังอีก
ใช่ล่ะเอ้า ลูกเขยไงเจ้า สวยล่ะ หาอยู่หากินเป็นอยู่บ่ อืม ให้ได้บ่
แม่ ข่อยไปหาพี่ไอ้แล้วสาปากกันเด้อ
เห็นบ่ล่ะ เขาตื่นแต่เช้าพูนไปฮอดท่งฮอดท่าแล้ว ไปหาปลาอยู่พู้นบ่คือเจ้าดอก
หาพี่ไอ้ มีบ่พี่ไอ้ได้บ่ป่า
พ่อมีอยู่ มีหลายปลาอยู่ด้วยล่ะปลานิ่นปลาในปลารด ปลาเข็ง หลายปลาเลย พอได้อยู่ เห็นน้องน้อยๆยังสีแน่นะแต่แน่นหนาไปด้วยธรรมชาติดิ
โอ้ นั่งจักบาทก่อน เอิ้นพี่ไอ้
ฮะ
ข่อยอยากกินนั่นปลาคอแหมตัวใหญ่ๆอ่ะ
ปลาคอ
เออ มีบ่
บ่มี ตอนนี้เนี่ยนะ มีแต่ปลาปักกระเป๋า ปลาปักกระเป๋า ที่อายที่หายเบิดสะเลย
ข่อยอยากกินปลาคอ
เฮ้ย ตายเลย มันนั่งยังทานี่เด้อ เฮ้ย
โอ้ย
ปลาปักกระเป๋า เป๋า โอ้ย ปลาปักกระเป๋าอยู่ไหน กินบ่ล่ะ ปลาที่อายที่หายน่ะหลายเลย เป๋า
เนี่ยคันบ่ได้บักฟอดก็บ่ได้กินปลาดอก
โอ้ย น้องนั่นมันคนมันหาหลายคนมันเอาไปขายซื้อดอกจังคอยโมมีน่ะมันดับแนวมันเบิด
ไม่เอ้ยอีหล่าคำแพงจึงคึง
จ้าแม่จึงครึ่งมาแล
มายกกับข้าวไป้ลูกอ่ะ
ว นะ
ยกไหวบ่
กูว่ามันสิไปประกวดนางงามแต่งตัว
ยกดีๆเด้อ
มักสีนี่เนาะ มาเด้อ
ไป
เห็นบ่ล่ะ คันว่ามีแบบว่าจักคนเนี่ยจะได้กินบ่ต้มปลาเนี่ยฮะ
โอ้ยป่านบืนซื้อดอกยาย
ห่วย ปลายังมันสิบึนข้ามป่าข้ามดงซั่นล่ะพ่อ มันบ่น่ามึนคือคนดอกหวะ ผมว่านะ
Wow.
ทางไหนเนาะมาเด้ออีพ่ออีแม่กินข้าวเด้อ นั่งบ่กินดอกเด้อค่ะ เปล่ามาเด้อ
โอ้ย กินข้าวเอามึงกินข้าวไว้หน่อย เออกินข้าวดีกว่า ขี้ข้านบางคนจมอ่ะ อืม โอ้เป็นจะแซ่บใช่ปะ โอ้ส้มตำก็เป็นจะแซ่บอยู่ เป็นจะแซ่บหลายเวลากินของสมุนไพรเสร็จแล้วมันจะค่อยร่างกายแข็งแรง อืม
ปลาทู
เป็นจะแซ่บจัง
เขาก็กินผู้เดียว ไอ้ตัวว่าเฒ่านี่ไง
มึงเห็นยังเนี่ย
ฟ้าฮ้อง เจ้ามีบุญตัวนี้ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องระยะประชิดจังสิ
โอ้ ห่างเอ้ยกินข้าวบ่ลงเลย
เอา ปิดยังกองเขา เว้ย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  เจ้าเฮ็ดหยังนี่
ฟ้าห้องแล้ว
เว้ย
ฝนก็สิตกซะแล้วฟ้าห้องมาเนี่ย
เจ้าเฮ็ดแนวนั้นบัดนี่
ตกหลายหมองพร้อมมาเนี่ยโอ้
โอ้
ตกหนักกว่าเก่าบ้านเนี่ยฝนมึงดูนะ
ยัง ยังบ่เซาตกอีก
ว้าย
โอ้
ร้องมึงซะแล้วสันฝนตกขันฟ้าห้องปานเนี่ย
จือบ่เจ้าบาดนี่ฮะ มุมบ่น้อหน้าฝนบาดนี่ <laughs> เออ
โอ้ย ไม่ยังเนี่ยโอ้ย
ห่วยมันตกได้ตกดีปานนี้ก็ที่มันฟ้าผ่านตัวบาดนี้ อือ